4EVE คะวันนี้รางวัลที่เราได้รับรางวัลอะไรเอ่ย
Best Music of the Year สาขา Female Group ค่ะ
นะรู้สึกยังไงบ้างก่อน
ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่าโห แบบศิลปิน T-Pop ในปีนี้เรียกได้ว่าครึกครื้นมากแล้วก็แต่ละคนเก่งและมีความสามารถมาก ๆ เลยค่ะ ก็จริงๆโหอยากให้ทุกคนได้รางวัลนี้เลย เพราะว่าทุกคนเก่งกันมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดค่ะ
แต่จริงๆด้วยความแบบว่า4EVE ของเราเนอะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายเลยสำหรับรางวัลนี้หรือเปล่า
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ไม่เลยค่ะ
คือปีที่ผ่านมามันก็มีแบบหลายวงที่เขาก็ทำผลงานดีเหมือนกัน เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ค่ะ ก็ขอบคุณทางแฟนคลับ For Eyes ทุกคนนะคะ ที่โหวตให้พวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องถามว่าความรู้สึกตอนที่เขาประกาศว่าแบบว่าเป็น4EVE รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆมันก็เซอร์ไพรส์อะ
ใช่
ก็คิดว่าจริงๆ ทุกๆคนเหมาะสมกับรางวัลนี้ทุกคนเลยแทบทุกวงที่เข้าชิงเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่ได้เป็น4EVE นะคะ ก็จะนั่นแหละค่ะ
พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
ต้องถามว่าด้วยความที่บอกเขาบอกว่าอะไรนะ4EVE เนี่ยถ้าจะเป็นแบบว่าเหมือนทำให้ T-Pop เราเนี่ยกลับมาแบบว่ารุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไง
โหอันนี้เอาตรงนะ ในใจแบบว่า
พูดอย่างนี้เหรอคะ
แบบอยากขอบคุณแบบเขาเรียกอะไรผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบว่ามองเห็นศักยภาพแล้วก็เหมือนแบบมันคือการลงทุนด้วยอะเนาะเรื่องนี้อยากแบบขอบคุณที่แบบกล้าลงทุนกับเรื่องพวกนี้จริงๆขอบคุณที่ทำให้แบบว่าในวงการ T-Pop ตอนเนี้ยค่ะมันแบบคือได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณเขามากจริง
ใช่แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางค่ายอื่นด้วยค่ะ ที่แบบว่ากล้าที่จะลงทุนด้านนี้นะคะ เราหลังๆมาเราเริ่มเห็นมีเกิร์ลกรุ๊ปมีบอยแบนด์มีศิลปินเดี่ยวคือมีแบบเยอะมากๆ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันเริ่มคึกคืนแล้วก็ขอบคุณมากๆที่กล้าทำสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กๆพวกเราได้โชว์ศักยภาพด้วยค่ะ
แล้วจากวันนี้ไปเราจะได้เห็นอะไรจาก4EVE อีกบ้างเอ่ย
โห มันมีแต่เรื่องที่พูดไม่ได้
อย่างนี้เลยเหรอ ก็หลังจากนี้ไปก็จะได้เห็นพวกเราผลงานใหม่ๆ เหมือนเดิมค่ะ เป็นศิลปินเราก็จะทำผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ก็หวังว่าผลงานที่เราทำเนี่ยมันจะแบบทำให้หลายๆ คนเซอร์ไพรส์ได้ ให้หลายๆ คนรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เหรอ4EVE ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่
ฝาก T-Pop ของเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ
T-Pop รายการเหรอ
ไม่ฝาก T-Pop
วงการ T-Pop
ของเรา
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยฟังเพลงของพวกเราค่ะ T-Pop นะคะ T-Pop ทุกๆวงและทุกๆศิลปินนะคะ บอกเลยว่าเพลงไทยมันก็ไม่ได้น้อยชาติไหนค่ะ
เออ
ตึงค่ะตึง
ตึงมาก
ช่วยสนับสนุนนะคะ เพลงไทยก็ ไปได้เหมือนกัน
ใช่ไปได้เหมือนกันทุกวงทุกค่ายตั้งใจทำงานค่ะ เราอาจจะพูดโดยรวม exactly ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าจากการทำงานที่พวกเราทำมาจากค่ายพวกเราเองจากค่ายที่เรารู้จักอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนทำงานกันหนักแล้วก็ตั้งใจทำผลงานจริง ๆ เราคิดว่าผู้บริโภคเปิดใจแล้วฟังเพลงไทยกันเยอะๆก็จะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ